สวัสดีครับ ครบรอบ 48 ปีสถาปนาอาเซียน และปลายปีนี้ยังถือว่าเป็นหมุดหมายสำคัญนะครับ ในการที่ 10 ประเทศจะรวมตัวเป็นประชาคมเดียวกัน ในโอกาสนี้จึงมีการจัดตั้งศูนย์วัฒนธรรมอาเซียน เพื่อความเข้าใจและเรียนรู้เพื่ออยู่ร่วมกันครับ พื้นที่ 600 ตารางเมตร บริเวณชั้น 3 ของหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน เป็นที่ตั้งของศูนย์วัฒนธรรมอาเซียน ซึ่งรวมองค์ความรู้ทางวัฒนธรรม ประเพณีและประวัติศาสตร์ของ 10 ประเทศสมาชิก พร้อมกับการแสดงจากประเทศเพื่อนบ้านที่จะหมุนเวียนกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่สำคัญผู้ชมยังจะได้พบกับศิลปะวัตถุจากประเทศสมาชิก และโบราณวัตถุจากกรมศิลปากร ซึ่งจะทำให้ศูนย์แห่งนี้เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าทางศิลปะวัฒนธรรมแห่งใหม่ใจกลางกรุงสำหรับเยาวชนทั่วอาเซียน และนักท่องเที่ยวที่สนใจทั่วไปครับ ความพิเศษของศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้ไม่เพียงเพราะเป็นศูนย์แห่งแรกที่ตั้งขึ้นในอาเซียนนะครับ แต่ยังมีจุดเด่นที่การจัดนิทรรศการถาวรมีชีวิต โดยแบ่งออกเป็น 6 ส่วนที่จะทำให้ผู้ชมสามารถเรียนรู้เพื่อนบ้านได้ภายในวันเดียวครับ จะชมวิถีชีวิตเพื่อนบ้านอาเซียนก็ทำได้ง่ายๆ แค่เปิดประตูบานใหญ่ ชมภาพสถานที่ต่างๆ ใน 10 ประเทศสมาชิกผ่านจอภาพ หรือจะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเป็นหนุ่มสาวเวียดนาม หรือข้ามฟากไปชมแฟชั่นมาเลเซียก็ง่ายด้วยเทคโนโลยี Kinect Interactive จับภาพการเคลื่อนไหวและซ้อนภาพเครื่องแต่งกายบนจอภาพเสมือนสวมใส่จริง
ສະບາຍດີ ເຈົ້າ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ເຮັດຫຍັງກິນເນາະ?
นี่เป็นหนึ่งในลูกเล่นสนุกๆ ที่จะสร้างประสบการณ์สัมผัสวัฒนธรรมเพื่อนบ้าน ในโซนเที่ยวไปในอาเซียน หนึ่งใน 6 ส่วนจัดแสดงของศูนย์วัฒนธรรมอาเซียน ที่ได้รับการออกแบบเนื้อหาบางส่วนโดยประเทศสมาชิก เพื่อได้ข้อมูลและความเข้าใจด้านวัฒนธรรมของแต่ละประเทศอย่างดีที่สุดครับ
เราต้องไม่ทำตัวเป็นพี่ใหญ่ในเรื่องของวัฒนธรรม เราจึงเชิญอีก 9 ประเทศเนี่ยมาแลกเปลี่ยนคุยให้เขาบางบทบางเรื่องให้เขารื้อได้เลย แล้วปรับอย่างสถานที่เรื่องของหน้าต่างอาเซียนเนี่ยเราบอกว่าเราจะไปถ่ายทำของประเทศของเขาเนี่ยจะไปถ่ายทำที่ไหนดีพอเขาบอกระบุตรงนี้นะ ที่วิหารนี้โบสถ์นี้สถานที่นี้เราบินไปเลย เราบินไปแล้วถ่ายทำตรงนั้นแล้วกลับให้เขาดูเขาก็ตื่นเต้น ว่าเราเนี่ยให้เกียรติเขาให้เขาเป็นผู้เลือกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของความเข้าใจ
ເພາະວ່າສະມາຄົມອາຊຽນນີ້ແມ່ນພວກເຮົາມີການເຊື່ອມໂຍງທາງດ້ານວັດທະນະທຳນຳກັນ ພວກມີແນວທາງຈັ່ງຊັ້ນ ຈັ່ງວ່າພວກເຮົາມາສຶກສາມາເຫັນມາຮັບຮູ້ວັດທະນະທຳອັນດີງາມຂອງກັນແລະກັນ ເພື່ອວ່າເຮົາຊິເຮັດແນວໃດ ເຮົາຊິເຄົາລົບນັບຖືຊຶ່ງກັນແລະກັນຄືແນວໃດ ເພາະວ່າວັດທະນະທຳນີ້ມັນແມ່ນບອກຊາດ ຄືກັນກັບເຮົາເວົ້າ ເພາະວ່າຄັນແມ່ນເຮົາຮູ້ຂະໜົບທຳນຽມວັດທະນະທຳອັນດີງາມຂອງກັນ ເຮົາກໍໃຫ້ກຽດຊຶ່ງກັນແລະກັນ.
แต่ละโซนของศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนมีวิธีการสร้างการเรียนรู้ที่ต่างกันออกไปครับ อย่างโซนนิทรรศการหมุนเวียนเปลี่ยนเรื่อง นอกจากนำเสนอวัฒนธรรมข้าวของอาเซียนแล้ว ยังมีการเสนอศิลปะวัฒนธรรมในแง่มุมใหม่ๆ สลับสับเปลี่ยนกันไป เพื่อให้ผู้ชมได้เรียนรู้ไม่ซ้ำแบบในแต่ละเดือน โซนเราอยู่ร่วมกันเล่าเรื่องประวัติศาสตร์อุษาคเนย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทั้งภาษาไทยและอังกฤษ โซนผูกพันหนึ่งเดียวฉายข้อมูลอาเซียนผ่านวิดีโอวอล โซนเรียนรู้ในสวนหรือห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ที่มีฉากหลังเป็นมรดกในอาเซียน และโซนชวนกันสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่สามารถปรับให้เข้ากับกิจกรรมสร้างสรรค์รูปแบบต่างๆ
เราทำห้องเวิร์กช็อปไว้ ซึ่งอันนี้ขณะนี้กำลัง จะเริ่มปรับกิจกรรมตรงนี้ ให้เด็กเยาวชนเนี่ยมาทำเวิร์กช็อปมาเรียนรู้ เช่น การทำว่าวของมาเลเซีย ในเรื่องของการทำหุ่นน้ำของเวียดนาม อันนี้ก็ให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้มาเรียนรู้ร่วมกัน
นอกจากการจัดนิทรรศการถาวรและหมุนเวียน ศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนยังมีแนวคิดจัดการแสดงและนิทรรศการเคลื่อนที่ไปยังจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศ เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลด้านวัฒนธรรม และคาดหวังว่าศูนย์แห่งนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับชาติสมาชิกอื่น ๆ ในการจัดตั้งศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนขึ้นในประเทศของตนเอง ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นครับ
Thank you, Your Excellency.
ศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนเข้าชมได้ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ระหว่างเวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ รู้ในความเหมือนเห็นในความต่าง รู้จักเพื่อนบ้านอย่างเข้าใจ และพบกันใหม่ในใกล้ตาอาเซียน สวัสดีครับ